คนสนิทนิวนิว เอวเด้งโชว์หลักฐานตอกกลับเติ้ล ธนพล จากกรณีที่นิวนิว เอวเด้งแจ้งความเอาผิดเติ้ล ธนพลในข้อหาทำร้ายร่างกาย ซึ่งนิวนิวนั้นได้เผยว่าถูกทำร้ายทั้งต่อย กัดถีบ และถูกขังไว้ในห้อง จนกระทั่งนิวนิวหนีออกมาได้ และเข้าแจ้งความในที่สุด ต่อมาหนุ่มเติ้ลนั้นก็ได้ออกมาโต้กลับดั่งหนังคนละม้วนเลยว่า มันเป็นการยื้อยุดกันมากกว่า ไม่ใช่การลงไม้ลงมือ จริงๆก็อยากจะคุยว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากทะเลาะผมก็แยกตัวไปนอน ส่วนเขาก็ยังนั่งดื่มต่อ ล่าสุดคนสนิทของนิวนิว เอวเด้งก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กพร้อมใบแพทย์วินิจฉัยระบุโดนทำร้ายร่างกาย มีบาดแผลฉีกขาดในปาก บวมที่ศีรษะ แขนและขา โดยแทนตัวเองว่าแม่ก็ระบุความรู้สึกเสียใจพร้อมบอกว่า ลูกแม่คงไม่เดินไปเอาหัวลงบันไดเล่น กับกัดแขนตัวเองจนแขนช้ำ หรือกัดปากตัวเองให้ปากฉีกจนพูดไม่ได้หรอกนะคะ ถ้าคนที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ คนที่โดนไม่น่าจะเป็นลูกสาวแม่น่าจะเป็นฝั่งนู้นมากกว่าค่ะ แล้วที่บอกไม่ดื่มหรือที่เคยสาบานไว้ก็ยังดื่มนะคะ หลักฐานก็มีอยากทราบเรื่องอะไร ให้ถามทางทนายไพศาลได้เลยค่ะ ทางด้านทนายก็กำลังรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเพื่อดำเนินการทางกฎหมาย ขอโทษที่น้องนิวไม่ได้ออกมาพูดกับสื่อนะคะ คือปากฉีกเจ็บปากไม่สามารถพูดได้จริงๆ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ สู้ๆนะคะลูก แม่อยู่เคียงข้างหนูเสมอ รีบๆกลับมานะ หายไวๆนะคะ ลูกสาวแม่รักหนูเสมอนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ